โอ้โหมีท่านี้ด้วย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลย
เอาตีนตกเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เอาท่าใหม่ไหมลูกเอาท่าใหม่ไหม
เดี๋ยวตก โอ้โห โอ้โห
อ่ะเหนื่อยแล้วนั่งก็ได้นะนั่งก็ได้เหนื่อยอะ
นั่ง เอาเต้นเอาเต้น
ไหนไหนไหน เดี๋ยวตกเดี๋ยวหงายหลัง
อู้ เอาเต้น โยโยอ่ะ เว้ยโอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้แบนแบน
แบนแบน
โอ้โอ้เอาใหม่เอาใหม่
มันรู้ท่าหมดท่าจบแน่ๆเออแบะ อุ้นแต่กิ๊กกี้มักแบน ถูกรถทับ
ไหนไหนไหนจิ๊บปี้จิ๊บปี้ไหนไหนนี่เหรอ อ๋ออันนี้จิ๊บปี้
อืม เย้ ปิ๊บ ปิ๊บ ลาแล้ว
เอามือด้วยมือด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ฮึบฮึบฮึบ ระวังด้วย
เนี่ย
หาคน
พ่อมันพ่อมัน
หาเพื่อนเต้นหาเพื่อนเต้น
เอาเอาหาเพื่อนหาเพื่อน เอาลุกลุกขึ้นยืนไม่มันเออนั่งไม่มันเอาลุกขึ้น
อ่ะหาหาพวกหาพวก
เพื่อนอีกหาเพื่อนอีกโอ้โห
หาพวก
โอ้โห ต้องลุกแล้ว
เซ็งเลยอ่ะ
นี่ พ่อบอกกูรอดแล้ว
อืม
เอาเอาเอา ว้าวว้าวว้าว
ทำตามดิเขาให้ตีเข่าอ่ะพี่
อะไรอ่ะ เออเอาเอาท่านี้
เออ เขาเขาบอกหน้าเขาต้องทำทำตาม
เออ เอาท่านี้
โอ้โหโอ้
เขา
ด้วยเอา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 
โหโอ้โหอ่ะโอ้โหโอ้โหออกกำลังกายอ่ะ โอ้โห
เอาออกกำลังกายเอาขาจะได้ยืดหยุ่นอ่ะ
อ่ะอ่ะ ระวังหงายหลังเด้อ
เอาให้นั่งด้วยอ่ะ
อ่ะนั่งเอาให้นั่งด้วยอ่ะ
แล้วมัน
นั่งเต้น
ท่าอะไร โอ้ยพาป้าไปสปอร์ต
เรียกให้ทำตามหมดเลย ระวังไปนี่พี่ระวังหัวเขา ตก
ขาอ่อนแข้งอ่อนขาอ่อน
อะไรวะมาม่าไทยยังจะมานั่งตักอีก อ่ะนั่งพักนั่งพักเหรอ